สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้รดต้นไม้หลายวันแล้วค่ะ ตั้งแต่งานบวช เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ตั้งแต่งานศพ แล้วก็ไม่สบายค่ะ มารดต้นไม้ สงสารมัน โอ้ อาการยังไม่ค่อยดีค่ะทุกคน อันนี้ซื้อมาปลูกของกี่เดือน ตีไป 2 เดือนเนาะนี่ ออกช่อออกดอกค่ะ เป็นมะม่วงไอ้อะไรนะ มะม่วงใต้น่ะ ที่มันเป็นลูกตลอดปีค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาสายยางไปวางไว้นู่นค่ะทุกคน อาการไม่ค่อยดี เป็นไข้เข้า 2 วันแล้วค่ะทุกคน อุ๊ย อุ้ย เดี๋ยว น้ำมันถูกไอ้โทรศัพท์ มะละกอนี่เอาไปงานศพ 2-3 วันที่แล้วค่ะทุกคน มะละกอสวนนี่ไปงานศพหลายงานแล้วค่ะ ไม่รดหลายวัน เกินกว่าอาทิตย์ค่ะทุกคน สงสารมะละกอ คนรดก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าป่วยค่ะทุกคน เป็นไข้ ร้อนอยู่ หนาวอยู่ 2-3 วัน วันไหนเนาะ ติดๆ กัน แล้วก็มาหนาว เอ้ย หนาว 2-3 วัน แล้วก็ร้อน ตอนนี้ก็แห้งหมดเลยค่ะทุกคน ลากสายยางมา โอ้ย มะเขือหืน ต้องรดให้ชุ่มๆ ค่ะทุกคน เพราะว่ามัน ตอนเช้านี่หนาวเย็น ตอนบ่ายก็ร้อนค่ะทุกคน ไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้เนาะ โอ้ย สายยางติด เอ้ย สายยางขา อยากถ่ายคลิปให้ดูเนาะ แต่คนถือโทรศัพท์ก็ไม่มีเนาะ ทำคนเดียว ร้อน ร้อนเอาค่ะทุกคน ไม่รดก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่ากำลังเป็นลูกทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อันนี้ฮอลแลนด์ ถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วค่ะ จะรดให้ชุ่มค่ะทุกคน มะละกอกำลังต้องการน้ำทั้งนั้นเลย เพราะลูกมันดกมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย ดอกข้างบนก็มีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะได้กี่นาทียังไม่รู้เลย เมื่อยแขน เมื่อยแขนค่ะทุกคน เมื่อยแขนมาก ก็มือถือโทรศัพท์ค่ะ มือหนึ่งถือไอ้น้ำสายยาง เมื่อยก็เมื่อย <laughs> เมื่อยมากเลย เมื่อยจากเจ้าของเป็นไข้ด้วย แต่ก็อยากถ่ายให้ดูค่ะทุกคน อันนี้ก็จะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ 5 โมงเย็น แต่แดดยังไม่อันนี้เลย ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าจะรดต้นไม้เนาะ สงสารต้นไม้เนาะ มะละกอเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวหาที่วาง <coughs> ที่วางให้เหมาะสมกัน เอาโทรศัพท์ไปไว้ค่ะทุกคน ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเอาสายยางไปตรง ถือไปไม่ได้เนาะ จ้ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน